นะขอบคุณ FC ขอบคุณ staff นะขอบคุณทุกท่าน สวัสดียามบ่าย สวัสดียามบ่ายครับ โอเคครับผมขอยืนตรงนี้แล้วกันใกล้ชิดแต่ถ้ายืนข้างบนโอ้โหมันห่างไกลเหลือเกินเนาะผมพิสิทธิ์ เธียรภูวสิทธิ์นะครับตำแหน่งทางธุรกิจก็คือ CM นะ CM แล้วก็ตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งที่มีหัวโขนอีกอย่างหนึ่งก็คือนะผอ.ฝ่ายการตลาดนะฮะแต่ท้ายสุดแล้วคือดูแลทั้งหมดนะในส่วนของบริษัท นะ <coughs> ครับ ผมและ CEO ไลลาและมิสเตอร์ชัยพุดดินนะครับเข้ามาดูแลในส่วนของประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่ปี ปลายปี 60 นะตั้งแต่ปลายปี 60 นะช่วงนั้นเราก็จะ ขออย.ทำเรื่องขออย.ขอสสอะไรต่างๆใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณ2 ปี นะครับทำไมถึงต้องใช้ระยะเวลาถึง2 ปีล่ะ เพราะอะไรเพราะว่าอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีคนสร้างวีรกรรมไว้ <laughs> ฉะนั้นเวลาเราจะได้อะไรมาเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะลำบากพอสมควร แต่ท้ายสุดนะครับความพยายามความมุ่งมั่นเราก็สามารถทำสำเร็จได้ได้อย.มาอย่างโปร่งใส และที่สำคัญก็คือว่าสคบ นะหลายคนบอกโอ้ยสคบ การจะได้มาสคบเนี่ยมันต้องซื้อ <laughs> รับซื้อทั่วแต่ท้ายสุดแล้วเราก็